ไปตัวเปลี่ยนไปนู้น ไปได้ช่วยกันหน่อย ไปเร็วไปเร็ว
น้ำดิน้ำดิเจ้า น้ำไปดิ
อะไรกินน้ำไหมเนี่ย
เอารับไอ้สัตว์
หลุดมือเรียบร้อยไปได้อยู่แก้ตัวไป
มั่นใจน้องมั่นใจไปเลย
สวย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยคนละข้างไอ้ตี้
จับกัน สวย
เปิด
จ่าย
ลูกไอ้สัตว์
แม็ก โอ้ กินกันละปกอดตาม
เข้าข้าง
ช่วยมันหน่อย
นี่ใครวะไม่ได้เลย
เออตั้งลายดี
สไตล์แต้จิ๋ว
โดนไอ้เหี้ย เฮ้ยรีบเอาลูกดิ พาเข้าเหรอ เสีย
อะไร
มึงมันนั่งด้วยครับ
จ่ายแรงหนาวะขึ้นไปเลยดิ
เอาลูกช้ามันปล่อยลูก ของลูก
ไม่เห็นว่ะ
มันไม่คิดจะขึ้นเลย
ไม่ขิงตัวใหญ่กว่าเขา
ดีมันนี้ก็
หัวลาย ตื่นมาวิ่งตื่นมาเล่น
ตั้งกดย้อนนี้วางไงวะ
เออ ไอ้นี่มันโดนพี่เล้งพนัน
สู้พ่อพี่พีไม่ได้วะ
เมื่อกี้ชนะ
คนเดียวพอนะกบเสียงกองเชียร์วุฒิทั้งหมด
ก้าวขึ้นเลย
พ่อพี่พีมูลอ่ะ
จ่ายเยอะไปหน่อย
กบเสียงกองเชียร์วุฒิทั้งหมดเลย
เขาอยู่สนามนู้นหรอ
อันนี้โดนกูอันนี้โดนแมวขวด
พ่อใครนะ
เอาหน่อยดิว่า เออไทยเร็วกว่าพวกกู
เบอร์33ที่เราเจอปีแล้ววะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยคือชุดที่เราไปยำมัน
ชุดที่เรายำมันนะ
แต่นี่เราโดนยำคืน มันน่าจะดีใจกว่า
พูดบ่อยอย่าไม่เรียก
โอ้โห
ไอ้เหี้ย เส้น5 เมตรหน้าท้าย
นี่แหละคือจะได้เปรียบแต่บ้านแข่งกันเอง ยังไงก็ได้เปรียบเราวิ่งน้อยกว่ารับน้อยกว่า
ก็เหมือนเรา
ไม่น่าปล่อยบอลตก อันนี้เพราะว่าไม่ได้ซ้อมรับบอลโด่ง แข่งกันระหว่างบ้านอ่ะ เดินไปเดินไปเข้าทางเลย
ตามไปก้าวหน่อย เอาหน่อย ก้าวโดนทับเลยอ่ะ
ขึ้นตรงๆขึ้นตรงๆ
ไอ้โก้ นี่ เหลือง แล้ว
โอ้เหลืองมาแล้ว โอ้ยโอ้ย อย่าเป็นเหมือน
เล่นมาเล่นมา แดนเราอ่ะ
ตะกำดิ
เล่นดิเฮ้ยไรเอาดีกว่าแดนเขา เตะถึงไหมเนี่ย
อย่านะ อย่า
อันโต
โอ้ยเสียลูกนี้
ลูกนี้เสียชัวร์
ผิดมุมด้วยผิดฝั่งด้วยตีนขวา
เฮ้ย
ไลเอาได้ก็ไลเอาเลยเดินไปเดินไป
ตีนขวาตีนขวา
ซ้อมแล้วไปไซอ่ะ
โอ้ กองหน้าพี่ปังให้ซ้อมแต่หลายเอาไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเล่นเกมเดี๋ยวเหนื่อย
ฝึกไว้ก่อน
โฟกบัง
เอาอันนั้นนี่ วิ่งกันหูดับ
ขวาขวา
ไปเองไปเอง
ไปเลซิ่งเลย
โอ้
พออีกแล้วเนี่ย
เล่นเร็ว
มันยังเป็นเหมือนเดิมเลยมันยังโดนแต่ลูกเดิม
เซตไปเซตไปเซตไปเลย
ไอ้เก้าเก้า
เราได้
แล้ว
กลับมาเร็ว
เก้าอะไร
เก้าเอาเก้าเล่นเก้า เตะออก
ใจเย็นๆ ออก
เนี่ยกรรมการยืนเนี่ย
ชาร์จด้วยชาร์จด้วย
ไม่ถึงอุ้ย
ใจเย็นค่อยๆเล่นเดี๋ยวเหนื่อย
เตะ
ค่อยๆเล่นหายใจลึกๆ
ไอ้เหี้ยไอ้หม่ำยืนกับเพื่อน
ไอ้เก้า
ใจเย็นๆใจเย็น
เย็นอย่าไปลก
โอ้แผ่วยิบหาย
ใครตะโกน
สูตรใหม่เลยสูตรใหม่เลย
ไอ้ตีพูดตรงนี้
ชิมหน่อยตัวด่วนมันตัวเล็กอะสู้ได้
เอายกสู้เด้อ
โมเราสู้ได้
เยี่ยม
ไปไป
เฮ้ยก้าวไปดีว่ะ โอ้ โดดแยกมาโดดแยกมา
เฮ้ยเดินเข้าในดิเดินออกนอกวิ่งออกดิว่าโอ้ย
เอาไปเอ้ยเอาไปเก้า
ไอ้เกตโดดแย่ไอ้เกต
เสียแล้วเสียแล้ว
เฮ้ยโดด
เสียแล้วดูข้างหลัง
ไอ้มัมลงมาเลยมัมลงมาเลย
มัมดูหน่อยมัม
มันเตะชัวร์ลูกมัมหน่อยอีกมัมไอ้เกียร์ขาวเตะ
ไม่ต้องถอยเยอะ
เสียแล้วไปชาร์จลงเข้าอย่าเดิน
ขวา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขวา
ได้ได้เราได้
สวย
อาจารย์เล่นลูกสูตรเลยดิสูตรอะมีเปล่าสูตรอะ
ไข่ดาวพี่สูตรไข่ดาวไข่เจียว
ไข่ดาวหมูแฮม
เอาหน่อย เออไข่ดาวหมูแฮม
เฮ้ยสูตรไข่ดาวหมูแฮม
สูตรอะไรวะ
ไอ้สูตรไข่ดาวสูตรเราได้เล่นอยู่ ที่พี่เก๋มาสอนเราได้เล่นอยู่สูตรไข่ดาว
เฮ้ย สูตรให้อะไม่เคยเล่นเลย
สูตรให้อะ สูตรอะไรนะให้เคยเล่นไหม
คนญี่ปุ่นเหรอ
ที่
คนญี่ปุ่นอ่ะสูตรคนญี่ปุ่น
ไม่มันมาจากให้เว้ย
เออจานบอกว่าให้กูว่าอ่ะสูตรให้ก็ได้วะ
เอาแย่งอะไรเอามาได้แล้วซีเซอร์กลายมาตัดกลาย
ไม่เข้า
เนาะอีกลูกอีกลูกอีกลูกเน้นหน่อย
เฮ้ยอย่าลืมไข่ดาวนะ
ไข่ดาวหมูแฮม เดี๋ยวไอวินถามนะว่าคือไอ้หยัง
ขึ้นก่อนได้
ขึ้นบอลขึ้นบอล
กอดบอลแน่ๆ
ตีไปเลยตีไปเลย
ปิดไว้ไว้ก่อน
กดเลย
เป็นเรื่อง
กดวะ โอ้บอลอีก
ถอยถึงถอยถึงถอยถึงพร้อม
เอาเตะออก
เฮ้ยไหลชาร์จไหลชาร์จ
มาร์คบอยเลย
อาดา โก้สวยโก้
เยี่ยมมาก
โอ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยตั้งรอลายรอเลยนะ
พอแล้วนะ
แย่ไปเลย
เล่นเลย
เล่น
ไปล่วงเลยสัตว์
แม่งไง
ตามเลยตามเลย ก้าวยืนก่อน
ออกแล้วก้าวใช้ความน่ารัก
ออกใจ
ขวาเลย
สุดเลยสุดเลย
โอ้
เล่นไปเล่นไป
ขวาหน่อย
เฮ้ยเลย
เพนลูกเหี้ยอย่างเงี้ย
ปาด
เปลี่ยนโอมาแม่ง
ตอนนี้เรานำเหรอ
นำโอ้ยแช็กกี้ไอ้ตระกูลแช็กกี้แม่งโสโครกทุกคนเลยวะ
แช็กกี้อ่ะ แต้มได้นะแม็ก
ช่วงนี้พวกคุณไม่ได้เล่นเฉยๆ ถ้าพวกเราเล่น ขวาขวาชิบหาย
เอาให้อยู่น้อง
บอลได้แล้วบอลได้แล้ว
ลุกมา มาตัวหน่อย
ดันเก้าดันเสียบ
โอ้หลังไอ้เหี้ย
เฮ้ยแพ้มาร์คหน่อย
เป็นเรื่อง
คิดในไม่ขึ้นนะ
โอ้ย
สองเ
หลังก้มหน่อยหลัง
ถอยเลย
ถอยมา
กว้างไปเก้าขยับเข้ามา
ลองหลังด้วยเฮ้ยถอยมา
เตะนะเตะนะไอ้เกตหน่อยเลย
เลลงมาเลย
เกตมาร์กเลย
มา
เดี๋ยวมันเล่น
ที่หลังคา
แรงพวก
ฮะ
แรง
เปลี่ยนใครวะ โอมเปลี่ยนใครวะ ไอโอมแทนใครอะ
โอมแทน
โก้
น่าจะโก้ ไอโก้
โอมแทนโก้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาบ่นเรื่องความรักไปคุยกัน
อ่ะพี่โอมบอกเหรอ
ไม่โอเคไอ้เหี้ย
ไม่ต้องขึ้น
แม่ผมใจวะ
เอาเสีย
ถอยมาก้าวถอยมา
ไม่ได้
เอาไอ้หมาออกเหรอ
หน้ากระดานหน้ากระดาน
เฮ้ยเราแย่งได้เราแย่งได้เว้ย
กว้างไปลายชาร์จกว้างไป
เอ้ยโอม
ช้าซ้าย
อีกตัวนึง
ไม่ใช่โอมวิ่งมั่วแล้ววิ่งไล่เลยอ่ะ
โอ้ย
อะไรวิ่งไล่ตามบอลอ่ะ
ใส่ดึงลง
ไอโอมลงช่วยโอมช่วย โอมมาโอมมาไอ้เหี้ยเมื่อกี้เอาไอ้
ยืนเจ็ดเหรอไม่มีรอง
ไปได้ได้ เอามาก่อนเอามาก่อน
โอมเล่นหน้าปีกนอกไว้ไอ้โก้มันเล่นปีกเอ้ยปีกในปีกใน ปีกหลังอะ ปีกหลังไง
ปีกในถ้าปีก
ไอ้เหี้ยตีแม่ง
ใช่
แม่งเดินอย่างนายแบบ
เอามาก่อนเอามาก่อน
แม่งวิ่งอย่างนางแบบเลยไอ้เหี้ย ตีอ่ะเราได้นะยืนลายแม่งอย่างกับรับเลย
มันเคยเดียวกันไหม
ไปหรือเปล่า
เข้ามารอกับ
เหมือน
ไปเปล่าลึกไปเปล่า
แบบว่า
เก้าหัวลาย
ว่าราชวิทย์
เ
ก็อย่าไปหน่อยมันไม่ถึงไอเลมันไม่ถึง
เล่นเลยเล่นเลย ไปดิเอ้ามึงจะทำอะไรมึงจะยึกยักยึกยักอะไรตามหน่อย ไปโดนดิ
โอ้ย
ไป
เฮ้ยเกส โอ้ยมันต้องยืนอ้าขา
ไปซ้ายว่าง
โอ้ย อะไรอะ
เร็ว
กำ
โอ้ย
เอาไปโก้
ไม่ตรงจุด
เย้
เฮ้ยคนนี้ไม่อิตาเลียนคนนี้ไม่อิตาเลียน
ปีที่แล้วเลย
ไม่ใช่
พี่เจจับไม้รออะไรสัก
หน้าเล่นเลยหน้าเล่นเลย
โอมเล่นดิโอมหน้า มาเดินมา
เดิน
เอาอะมันจัด
โมเลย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 
โมแล้วก็แทงแล้วเข้าเลย
เชี่ยไม่เห็นเชี่ยอะไรเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ไปดิ
ได้อยู่ได้อยู่
ใครวะน่ะ
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย ลงลงลง ตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อนตามเพื่อน
เล่นเหมือน15เลยไม่ต้องใจ
รีบออกขวาเลย
ตามด้วย
ขวาเลยขวาเลยขวาเลย
ของบอลของบอล จ่ายได้จ่ายจ่าย
อุ้ยได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ที่มัน top form มาตอนนี้แต่ว่าวิ่งไม่หลุด
ตามเพื่อนหน่อยตาม
ล้วงเลย
สัตว์ท่าเคียอะไรน่ะ ท่าอะไรน่ะ อันนี้คือท่าอะไร อ้าว
ไม่ตบเขา
ไม่
ตบ